มิดเอียงครับ กบยางใหญ่ เต็มเต็ม ช้อนใส่ถ้วยครับ เต็มปาก กัดสามซ่องที ไซโลครับ กบยางใหญ่ กบยางลุงใหญ่รุ่นใหม่นะครับ กับปลาช่อนปอกครับ ทีแรกกัดทีแรกไม่โดน ชะลอชะลอหน่อยครับกัดซ้ำอีกที
ก็จะลองเอากบยางลงไปดู จะไปกินไหมครับ
ช้อนคองครับ เต็มเบ็ดครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว กบยางใหญ่ สีส้มครับ ช้อนใส่ถ้วย เต็มเต็มครับ กบยางใหญ่สีส้ม โอเคครับ กบยางลุงใหญ่ สีส้มครับ กบยางใหญ่นะครับ สีส้ม ช้อนใส่ถ้วยครับ เต็มเต็มปากครับ ตามประกาศซ้ำ ลายอยู่3 ที กบยาง Lung Yai สีส้มนะครับ เต็มปาก กัดซ้ำสองที ใส่สวยครับ กบยาง Lung Yai กบยาง Lung Yai นะครับ ช้อนไซโล ไซโลครับ กบยาง Lung Yai กบหลุดไปแล้ว พาไปติดรถน้ำครับก็จะขึ้นได้ สายสวยครับ สุดยอดครับ โดนครับ กบยาง Lung Yai กบยาง Lung Yai ครับ ออนิวสีส้มครับ มุมปาก ช้อนคองครับ กบยาง Lung Yai รุ่นใหม่นะครับ สีส้ม สุดยอดครับ Lung Yai นิวกบยาง Lung Yai นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด กับปลาช่อนปอกครับ ตามกัดซ้ำสองทีเลย โดนครับ กบยางใหญ่ สีชมพูครับช้อนคอครับ ทีแรกกัดทีแรกไม่โดน ชะลอชะลอหน่อยครับกัดซ้ำอีกที
อยู่ฮะ โอ้ย หลุดไปแล้วฮะ เวรกรรม โอ้ยลืมปิดเบรกไว้นะท่านผู้ชม โอ้แม่เจ้า โอ เคครับ เซ็งเลย
โดนนี้นะครับ กบยาง Lung Yai ครับ สีชมพู ซ่อนคองครับ เต็มเต็มเบ็ดครับ สุดยอดครับ